โอ้น่าไปเกิดยุคนั้นเนาะ หรือไม่ก็ยืดอายุยุคนี้ ไปสู่ยุคนั้น หรือย่อยุคนั้นมาสู่ยุคนี้ เชื่อมสองยุคเข้าด้วยกัน มันก็มีได้หลายวิธีนะ ถ้าเราอยากจะเชื่อมสองยุค เป็นยุคเดียวกัน ต้องฟื้นฟูศีลธรรมโลก ให้ชาวโลก หวนกลับมาสู่ศีลธรรม สากล ของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวง นี่เลยจ้ะ พอย้อนกลับมาตรงนี้ได้ จิตใจของมนุษย์จะสูงส่ง บุญเก่าของแต่ละคนในโลกก็จะได้ช่อง พอได้ช่องส่งผลนี่โลกจะเปลี่ยนแปลงเลย ตั้งแต่แผ่นดินเนี่ยมันจะมารวมกันเนาะตอนนี้แผ่นดินกระจายกันนะ แผ่นดินจะ มารวมกันโอ้ดีจัง แล้วก็อะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะ ดี มนุษย์ไม่ต้องทำมาหากินเลย นี่จ้ะกำลังบุญของทุกๆคนมารวมกัน เหมือนเวอร์ชั่น2นะ นี่นะเอาลองฟังดูสิ
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา
เมื่อถึงคราวหมดอายุขัยร่างกายจะหายไปในทัน
เมื่อถึงคราหมดอายุขัยร่างกายจะหายไปในทันที
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมี อริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีตำรวจทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรสโอช
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้า ยุคพระศรีอริยเมตไตร
ร่างกายจะสวยงามสง่าคล้ายชาวสวรรค์
จะร่ำรวยสวยฉลาดใกล้เคียงกัน
ไม่มีการแบ่งชนชั้นมีความเป็นธรรมในสังคม
ประชาคมทั้งโลกจะมีภาษา วัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียว
ยุคพระศรีอริย เมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
รักมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มีมลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสามฤดูเป็นฤดูสบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ ประพฤติธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเองเท่านั้น
แผ่นดินจะมารวมกันเลยทุกๆทวีป รวมกันโอ้ เป็นผืนเดียวกันนี่นะเพราะใจทุกดวงรวมกัน เป็นผู้มีศีลมีธรรม อบายมุขอะไรต่างๆจะไม่มีเลยจ้ะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการมีศีลธรรมของ มวลมนุษยชาติในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ไม่มีไม่มี นี่พวกอบายมุขสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆเรารู้โน้ตฮาวอย่างนี้แล้วเราก็ทำยุคนี้ซะสิ เห็นไหมจ๊ะ นี่ไงจะได้สร้างแรงดึงดูดให้แผ่นดินมารวมกันได้ โลกกลัวไม่เล็กโลกก็เปลี่ยนใหม่ นี่นะว้าวดูดเข้าไปเลย โอ้ คงดีเนาะ